ทางกระทรวงแรงงานค่ะมอบธงโรงงานสีขาวเชิดชู 10 สถานประกอบการในจังหวัดชลบุรีนะคะที่เป็นต้นแบบในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ โดยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มอบหมายให้นายสุรชัยชัยตระกูลทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีมอบธงและประกาศเกียรติคุณให้แก่สถานประกอบกิจการต้นแบบณห้องประชุมอมตะคาสเซิลนิคมอมตะซิตี้จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นการสร้างแรงบันดาลใจค่ะให้สถานประกอบกิจการนั้นได้ให้ความสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งทางท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานนะคะท่านได้กล่าวว่าทางกระทรวงแรงงานนั้นได้ตระหนักถึงปัญหายาเสพติดที่เป็นภัยร้ายแรงและส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตแรงงานรวมถึงการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานประกอบกิจการโดยให้ความสำคัญกับการจัดการและหยุดยั้งปัญหาดังกล่าว ผ่านการมีส่วนร่วมของนายจ้างและแรงงานในสถานประกอบการ โดยการมอบธงโรงงานสีขาวและประกาศเกียรติคุณในวันนี้นะคะมีสถานประกอบกิจการต้นแบบที่ได้รับมอบจำนวน 10 แห่งด้วยกันค่ะ ส่วนขณะที่ห้องประชุมแตรทองท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนายรังสรรค์ศรีอนันต์นักบริหาร 13 ท่าเรือแหลมฉบังในฐานะหัวหน้าคณะทำงานโครงการท่าเรือสีขาวในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังได้เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานกำกับดูแลโครงการท่าเรือสีขาวพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเรือศุลกากรและผู้ประกอบการท่าเรือส่งสินค้า ในเรื่องของการตรวจสอบสารเสพติดของพนักงานท่าเรือแหลมฉบังค่ะ รวมถึงการตรวจสอบการวางตู้สินค้าภายในพื้นที่ของผู้ประกอบการท่าเรือแหลมฉบังที่เกิน 45 วันและมาตรการแนวทางเพื่อลดปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ไม่ให้เกินที่กฎหมายกำหนดรวมทั้งการตรวจสอบควบคุมการบรรทุกสินค้าไม่ให้มีน้ำหนักเกินกฎหมายกำหนดค่ะ โดยทั้งนี้มีการเปิดเผยด้วยนะคะว่าสำหรับการสุ่มตรวจหาสารเสพติดกับพนักงานท่าเรือแหลมฉบังที่มีจำนวนมากกว่า 200 คนค่ะตอนนี้ตรวจไปเรียบร้อยแล้วประมาณ 200 คนนะคะก็ไม่พบว่ามีใครจะมีสารเสพติดในตัวเลยค่ะ ซึ่งในส่วนของการดำเนินการควบคุมฝุ่นละออง PM 2.5 ของท่าเรือแหลมฉบังนั้นก็ได้มีการติดหัวสปริงเกอร์พ่นละอองน้ำฝอยตามประตูตรวจสอบสินค้าทั้งหมดนะคะรวมทั้งในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ก็จะมีการเปิดตัวโครงการกำจัดและควบคุมฝุ่นละออง PM 2.5 ร่วมกับจังหวัดชลบุรีอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ